สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คราคาและโปรโมชั่นจากทางแบรนด์ vivo กันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคน ซึ่งแบรนด์ vivo เนี่ยมีการประกาศลดราคามือถือลงมา 1 รุ่นนะครับ นั่นก็คือ vivo Y200 5G นั่นเอง รุ่นนี้มีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 2 ความจุนะครับ ก็คือตัว RAM 8 ROM 256 กิกแล้วก็จะมีตัว RAM 12 ROM 512 กิกนั่นเองนะครับ ซึ่งความจุที่ทางแบรนด์ vivo ลดราคาลงมาเนี่ยจะเป็นตัว RAM 12 ROM 512 กิกนั่นเองนะครับ ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 12,999 บาทนะครับ ลดลงไป 1,000 บาทนะ เท่ากับว่าราคาเหลือเพียงแค่ 11,999 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้มีผลตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ก่อนที่คุณจะไปสั่งซื้อสินค้ารุ่นนี้นะ อย่าลืมเช็คกับร้านค้าด้วยละกันนะครับว่าเขาขายราคาเก่าหรือว่าราคาใหม่ให้กับคุณนะครับ แน่นอนว่าถ้าคุณสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ คุณก็สามารถไปเก็บพวกคูปองส่วนลดหน้าแอป และหน้าร้านค้าได้นะครับ บางทีเนี่ยคุณก็สามารถลดเพิ่มได้อีก 1,000 1,500 2,000 เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาต้องบอกว่าน่าซื้อน่าจัดมากๆนะครับและถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ vivo Y200 5G นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาบอกกล่าวเล่าสเปคให้ฟังแบบคร่าวๆกันแล้วกันนะ ส่วนถ้าบอกว่าใครอยากจะดูคลิปรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับ ไปดูรีวิวเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับก็จะมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมดเนี่ย3สีด้วยกันนะครับทุกคนสีแรกเลยเนี่ยจะเป็นสี Titanium Silver นะครับส่วนสีที่2เนี่ยจะเป็นสี Dynamic Black นะสีที่ 3 จะเป็นสี Dreaming Violet นั่นเองนะครับส่วนการดีไซน์ตัวเครื่องนะครับด้านหลังของเขาเนี่ยผิวสัมผัสจะเป็นงานแบบละเอียดนะเป็นงานด้านเวลาที่แสงมากระทบโดนฝาหลังเนี่ยจะมีความระยิบระยับทั่วฝาหลังไปหมดเลยนะครับดูสวยและดูพรีเมียมมากๆและฝาหลังของเขาเนี่ยเวลาที่โดนแดดสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะในส่วนของโมดูลกล้องนะครับก็จะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังเป็นทรงวงรีนะครับดีไซน์ตัวกล้องเนี่ยจะเป็นแบบทรงเพชรนะด้านในมีกล้องมาใช้งาน2ตัวนะครับด้านล่างสุดเลยเนี่ยจะมีไฟออร่าซึ่งไฟออร่าเนี่ยจะสว่างขึ้นเมื่อมีสายเรียกเข้าแล้วก็เป็นไฟแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องรุ่นนี้จะอยู่ที่188 กรัมนะครับส่วนเรื่องของความบางอยู่ที่ 7.79 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันหน่อยทุกคนรุ่นนี้เขาเน้นมาในเรื่องของการถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยนะกล้องหน้าเนี่ยได้ความละเอียดมามากถึง32ล้านพิกเซลนะครับกล้องหลังเนี่ยมีมาให้ใช้งาน2ตัวนะครับทุกคนกล้องหลัก50ล้านพิกเซลนะมีเลนส์ ultra wide อีก8ล้านพิกเซลนะครับซึ่งได้บอกว่าใครเน้นในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้นะครับรุ่นเนี้ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เน้นถ่ายบุคคลได้แบบว่าดีมากไม่ผิดหวังนะครับคุณสามารถเซลฟี่ได้สวยได้หล่ออย่างแน่นอนส่วนกล้องหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่างาน portrait ของเขาขึ้นชื่อลือชามากๆถ่ายออกมา สวยเป๊ะปังทุกช็อตอย่างแน่นอน ไปลองชมตัวอย่างภาพถ่ายกันครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ AMOLED นะครับทุกคนขนาดของหน้าจอ 6.67 นิ้วนะ มาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus นะครับ สีสันหน้าจอเนี่ยสว่างสดใสดีมากเลยนะ เหมาะสำหรับดูคอนเทนต์นะครับ ใครที่จะไปใช้งานกลางแจ้งรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้สบายๆเลยครับ ความสว่างหน้าจอสูงสุดอยู่ที่ 1,800 นิตเลยนะทุกคนนะ สู้แดดได้ดีมากๆนะครับ ส่วน refresh rate ของหน้าจอรุ่นนี้นะครับสูงสุดอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะครับเรียกได้เลยว่าไถฟีดข่าวกันแบบลื่นๆเลยครับในส่วนของชิปเซตนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับชิป Snapdragon 4 Gen 2 นะครับชิปเซตเนี่ยขนาดอยู่ที่ 4 นาโนเมตรเท่านั้นเองนะในส่วนของการ์ดจอนะครับมาพร้อมกับ Adreno 613 ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยการันตีว่าสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลยาวนานถึง 4 ปีเลยครับคะแนน AnTuTu เนี่ยสูงถึง 400,000 กว่าคะแนนเลยนะในเรื่องของการเล่นเกมนะครับรุ่นนี้ก็สามารถเล่นเกมได้แบบลื่นไหลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ROV Free Fire PUBG อะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมขอแนะนำนะครับว่าถ้าใครอยากจะเล่นแบบลื่นๆเนี่ยคุณก็ควรจะปรับกราฟิกแบบต่ำสุดนะจะเล่นได้ลื่นอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของแรมกับรอมกันบ้างทุกคนอย่างที่บอกไปว่ามาพร้อมกับแรม8 กิกรอม256 กิกนะครับแล้วก็จะเป็นตัวแรม12 กิกรอม512 กิกนั่นเองนะครับรอมของรุ่นนี้จะเป็นแบบ UFS 2.2 ด้วยนะในส่วนของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับทุกคนแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 4 ปีเลยนะรับประกันสุขภาพแบตเตอรี่ด้วยนะครับว่าจะไม่น้อยกว่า 80% อีกด้วยตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วสูงถึง 80 วัตต์เลยนะชาร์จแบตเพียงแค่ 30 นาทีเนี่ยก็ได้แบตเตอรี่มาแล้วถึง 80% นะครับและในส่วนของงานลำโพงเนี่ยรุ่นนี้ได้ลำโพงมาใช้งาน 2 ตัวนะครับคุณภาพเสียงดีมากๆทุกคน
จากนี้ เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย
ส่วนเวอร์ชัน Android ก็จะมาพร้อมกับ Android 14 นะครับ มีการครอบทับด้วย FunTouch OS 14 นะครับ ค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยจะอยู่ที่ IP64 นะครับ และนี่ก็คือการแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับสำหรับมือถือที่มีการปรับลดราคาลงมานะครับ และถ้าหากว่าคุณไม่อยากจะพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เวลาที่มีการอัปเดตข้อมูลและในเรื่องของราคาเนี่ยผมก็จะมาแจ้งโปรโมชั่นให้ทราบเร็วๆแบบนี้เลยนะครับแล้ววันนี้จบการแจ้งข่าวสารเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ